สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 15 กรกฎาคมค่ะ คุณอีลอน มัสก์และคุณบิล แอคแมนประกาศสนับสนุนคุณทรัมป์หลังเหตุลอบยิงวันเสาร์ RCP Betting Average สะท้อนโอกาสคุณทรัมป์ return พุ่งสูงถึง 65% ส่วนคุณไบเดนตามหลังห่างมากถึง 17% เศษ ความเห็นสั้นๆค่ะ คุณทรัมป์มีโอกาสชนะขาด ถ้ายังรักษาชีวิตถึงวันเลือกตั้ง 5 พฤศจิกายน บรรยากาศการเมืองรุนแรงถึงขั้นพยายามเอาชีวิตกัน ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะคู่ต่อสู้แต่ละข้างต่างมีเดิมพันสูงมาก จนมิอาจยอมยกอำนาจรัฐให้อีกฝ่ายง่ายๆ สารพัดแนวคิดสุดโต่งมักถูกใช้ปลุกปั่นเพื่อสร้างอาวุธทำลายล้างฝั่งตรงข้าม สงครามช่วงชิงความนิยมยังคงดำเนินต่อไป ส่งผลกระทบเชิงโครงสร้างต่อแนวโน้มนโยบาย รวมถึงกลยุทธ์การลงทุนในระยะยาวค่ะ ส่วนตลาดคริปโตซื้อขายได้ตลอดเวลาจึงเป็นจุดสนใจเมื่อมีเหตุการณ์สำคัญๆเกิดขึ้นในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ บิตคอยน์รับข่าวคุณทรัมป์ถูกยิงเฉี่ยวหูพุ่งทะลุ 61,000 เหรียญขณะรายงาน และ IPO กองทุนใหม่หุ้นญี่ปุ่นค่ะ กองทุนเปิด KTAM Japan All Cap Equity ระดับความเสี่ยง 6 เน้นลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุน Fidelity Funds Japan Value Fund YACC JPY โดยเฉลี่ยในรอบปีบัญชีไม่น้อยกว่า80%ของ NAV โดยกองทุนรวมหลักเน้นลงทุนในหุ้นของบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ญี่ปุ่น ทั้งขนาดเล็ก กลาง และใหญ่ โดยมุ่งเน้นในบริษัทที่มีราคาต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริง IPO 16-23 กรกฎาคมนี้ พิเศษค่ะ ลงทุนช่วง IPO ลดค่าธรรมเนียมการขายและการสับเปลี่ยนหน่วยลงทุนเข้า เหลือเพียง 1% ค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวันศุกร์กันนะคะ Set Index ปิดไปที่ 1,332.04 จุด บวก 0.20% มูลค่าการซื้อขาย 37,680 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยแกว่งกรอบแคบ วอลุ่มบาง ไร้ปัจจัยใหม่หนุน ตลาดพักฐานระยะสั้น ส่วนทางฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 66,066 ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 2.37% ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันศุกร์ที่ 36 บาท 21 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ ด้วยเงินบาททยอยอ่อนค่าในช่วงบ่ายตามทิศทางภูมิภาคและตลาดโลก ทางฝั่งของเอเชีย นิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดร่วงลงจากระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์โดยเป็นการปรับตัวลงในวันเดียวที่มากที่สุดในรอบมากกว่า 3 ปี เนื่องจากหุ้นในกลุ่มส่งออกได้รับผลกระทบจากเงินเยนที่แข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับดอลลาร์ ขณะเดียวกันค่ะ ตลาดยังถูกกดดันจากการปรับตัวลงอย่างหนักของหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีในสหรัฐ ซึ่งทำให้นักลงทุนเทขายทำกำไรหลังจากที่นิกิปรับตัวขึ้นแรงในช่วงก่อนหน้า นิกิปิดไปที่ 41,190.68 จุด ลบ 2.45% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกเล็กน้อย ขณะที่นักลงทุนจับตาข้อมูลเศรษฐกิจหลายรายการของจีนในวันจันทร์นี้ รวมทั้งการประชุมใหญ่ของคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีนชุดที่ 20 ครั้งที่ 3 เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 971.30 จุด บวก 0.03% ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกในวันศุกร์ โดยทั้งดัชนีดาวโจนส์และ S&P 500 แตะระดับสูงสุดของวันเป็นประวัติการณ์โดยได้รับแรงหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในเดือนกันยายน แต่หุ้นธนาคารขนาดใหญ่ปรับตัวลงหลังการรายงานผลประกอบการที่ไร้ทิศทาง ดาวโจนส์ปิดที่ 40,000.90 จุด บวก 0.62% S&P 500 ปิดที่ 5,615.35 จุด บวก 0.55% และ NASDAQ ปิดที่ 18,398.44 จุด บวก 0.63% ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกในวันศุกร์และปรับตัวขึ้นเป็นสัปดาห์ที่ 2 ติดต่อกัน โดยรับแรงหนุนจากการเปิดเผยผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียน และนักลงทุนทั่วโลกมีความเชื่อมั่นเกี่ยวกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟด CC40 ปิดที่ 7,724.32 จุด บวก 1.27% DAX ปิดที่ 18,748.18 จุด บวก 1.15% และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 8,252.91 จุด บวก 0.36% ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ หลังจากสหรัฐเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคที่ต่ำกว่าคาดในวันพฤหัส ซึ่งจะเป็นปัจจัยหนุนการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดและดอลลาร์ร่วงลงอย่างรุนแรงเมื่อเทียบกับเยนเป็นวันที่ 2 ติดต่อกัน ส่วนในฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเวสเทซัสตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันศุกร์ลงไป 0.5% ปิดที่ 82 ดอลลาร์ 21 เซนต์ต่อบาร์เรล ขณะที่นักลงทุนประเมินความเชื่อมั่นของผู้บริโภคสหรัฐที่อ่อนแอลงกับข้อมูลที่สนับสนุนการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดในเดือนกันยายน ส่วนในฝั่งของเบรนท์ค่ะ ลบไป 0.43% ปิดที่ 85 ดอลลาร์ 3 เซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลดลงในวันศุกร์เนื่องจากนักลงทุนขายทำกำไรหลังจากราคาทะยานขึ้นอย่างแข็งแกร่งในวันพฤหัส แต่สัญญาทองคำปรับตัวขึ้นได้ในรอบสัปดาห์เป็นสัปดาห์ที่ 3 ติดต่อกันขานรับการคาดการณ์ที่เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐ สัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนสิงหาคมลบ 0.05% ปิดที่ 2,420 ดอลลาร์ 70 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ เพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้กับดิฉันวรวรรณตินาลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ